ยะถาวริวหาปุราปริปนินิสาคลังเอวเมวะโยตินังเปตนัง อุปกปติอิทิตังปัตติตังตุมังคิปุเมวะสมิตุสเพ มุเรนสังกปาจันโทปนะระโสยถามณีโชติระโสยถาสพพิติโย นวัตันตุสัพโลโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีที่คายุโก พอสพพิติโยวัตันตุสัพโลโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีที่คายุโก สพพิติโยวัฏชันตุสัพโลโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีที่คายุโก มาภิวาทนาสีริสนิจังอุทาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พระลังมหากาลุนิโกนาโถอัตตายจายสุขายสัพพปานินาง พุทธวาบารมีสัพพะปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปตวากาเล อาทันนิสปัญญาวัฏัญญูวีธมัจฉรากาเลตทินังอริเยตุอุตุภูเตตุตา ทิสุวิปสันนมนาตัตุลาโหนตุเตทักขินยานโมทันติวยาวจังกรณเตนะทักขินาโอนาเตปิปุญญัสสภาคิโนทัตตมา ทะเทอปติวานจิตโตยะถะทินัง มหพลังปุญญานิปรโลกัสมิงปฏิฐาโหนติปานินันติอัคโตเวปสันนานังอัคคังธัมมังวิชานตังอัคเคพุทเทปสันนานังทักขิเนเยอนุตเรอัคเคธัมเมปสันนานังวิรากูสเมสุเกอัคเคสังเคปสันนานังปุญญาเขเตอนุตเรสมิง ทานังทัตถตังอัคคังปุญญังโออัตติอัคคังอายุจวันโนจยโสกิตติสุขัง พลังอัคคัตถาตาเมตาวีอัคธรรมธมาหิโต เทวภูโตมนุสโสอาคปโตปโมทติติอายุโท พระโททีโรวันนโทปฏิภาณโทสุขัตถาตาเมธาวีสุขังโส ปริคัจติอายุงทัตตวาพลังวันนังสุขันนิพานโททีคายุยัสสวาโหนติยัตถายัตถุปปัจจติติยัสมิงมเทเตกัปเปติวาสังปันทิติชาติโยสีระวันเตตะโพเจตวาสัญญเต พรามจายโนยาตถาเทวตาอาสิงกาสังทักขินมาดิเสตาปูชิตา ปูชยันติมานิตามานยันตีนังตโตนังอนุกัมปันติมาตาพุทัง โอรสังเทวตานุกัมปิโตโปโสตถาปัสสานิปัสสติยานี อภูตานิตมากตานิภุมมานิวายานิวอันตริเกสัพเพวภูตาตุมนาภวันติอโถปิสักกัจจาสุนันตุภาติตังตุภาติตังกินจิปิโวมะเนมุปุญเย จตุปาทะรังอปาปังธัมโมปเทสังอนุกาลกานังตัตมา ทิภูตานิสาเมตสัพเพเมตังกโลธรรมนุติยาปทายะทิวาจรัตโต จารันติเยกลิงปัจโจปกาลังอภิกังขมานาเตโขมนุสา ตนุกานุภาวาภูตาวาวิเสเสนมหิติกา ยะทิสมานา มนุษเจยาตาตัตสมัยเนรักขตะอัปมัตตาตินทาติเม สกาติเมยาติมิตตาสขาจะเมเปตานังทักขินังทัตถาปุเพ กตมนุสรังนหิลุนังวาโสโกวายาวัญญาปริเทวนานะตังเปตานมัฏฐายะเอวังติฏฐันติยาโยยัญจะโขทักขินา ทินนาสังคัมนิสุปฏิติตาทีกรัตตังนิทายัสสะฐานโสอุปกัปปติโสยาติธัมโม จะยังนิทัสสิโตเปตานปูชาจกตาอุราลาปลัญญภิกขุนมนุปทินัง ตุมเหปุญญังปตุตังอนัปปกันติสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมา นุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังทินัง รัตนานังอานุภาเวนะจตุราสีติสหัสธรรมขันธา นุภาเวนะปิตกติยานุภาเวนะชินสาวกานุภาเวนะสัพเพเต โลคาสัพเพเตวิยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเต อุปัตตวาสัพเพเตทุนิมิตาสัพเพเตมังคลาวินัสสันตุอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยตวัฏโกปลวัฏโก วันวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพทาทุกขโลกยาเวราโสกาตัตตุสุปัตถวาเนกา อันตรายาวิวินัสสันติเตหิสาเยสิทธิธนังลาภัง โสติภาคยังสุขังพลังสีอายุจวันโน จะโภคังวุฒิเจตวาตตวัสสาจะเต ภวตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทาโสถีภวันตุเตภตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมา นุภาเวนัสทาโสถีภวันตุเตภตุสัพพมัง คลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเต
สัพพะทานัง ธัมมะทานัง ชินาติ การให้ธรรมะย่อมชนะการให้ทั้งปวง ถ้าหากญาติธรรมเห็นว่ามีประโยชน์ อย่าลืมกดแชร์นะครับ